มิ้นเดินหน้านิดนึงมิ้นเดินหน้านิดนึง โอเคนะครับอ่ะมิ้นครับเดี๋ยวต้องถามเข้าเรื่องพิชแหละครับเป็นยังไงบ้างครับกับพิช
ค่ะ ก็จริงๆตอนแรกก็งงอะนะคะเป็นมือที่สามแต่ว่าจริงๆแล้วมิ้นกับพิชเนี่ยเป็นเพื่อนกันเพราะว่า
ครับ
มีพี่ที่รู้จักกันเนี่ยพี่ที่มีสนิทอะไรอย่างเงี้ยเขารู้จักพิชด้วยแล้วก็เจอกันบ่อยตามตามงานแล้วก็กลุ่มพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็เจอกันปกติไม่มีอะไรค่ะอืม
จริงๆสนิทกันมานานเนี่ยครับ
สนิทกันมานานหรือยังก็รู้จักกันมาพักนึงนะคะพิชเขาเป็นคนแบบอัธยาศัยดีเนาะเป็นคนตลกอะไรอย่างเงี้ยคุยด้วยก็ตลกแต่ว่าไม่มีอะไรในกอไผ่แน่นอนค่ะ
ครับ ครับ เขามีท่าทีมาจีบไหมครับ
อะไรนะคะ
มีท่าทีมาจีบไหมครับ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะไม่มีอืม
ครับอืม รู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกยังไงบ้างก็จริงๆแล้วเออเวลามิ้นเจอพิชอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนอื่นๆไปด้วยแต่ว่าคนที่โฟกัสมิ้นกับพิชก็คือเขารู้จักมิ้นกับพิชไงก็เลยเฮ้ยพิชมากับมิ้นได้ไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพิชเขาอาจจะสนิทกับคนอื่นที่ไม่ใช่มิ้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพิชเขาเป็นคนน่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็อืมก็รู้จักกันไม่มีอะไรค่ะ
ครับ ครับ เห็น
มีไปไหนมาไหนกันสองคนบ้าง
มีไปไหนมาไหนสองคนไม่มีค่ะถ้าไปก็คือจะไปกันเยอะๆแล้วก็บังเอิญเจอกันอะไรอย่างเงี้ยบ่อยอืม
ครับ รวมถึงการกินข้าวที่
เคยเคย
ซี ดี ซี ด้วยเปล่าที่เป็นข่าว
จริงๆไม่ไม่เคยไป ซี ดี ซี กับพิชนะคะอืม
เคยเออพี่เขาเคยมาปรึกษาเรื่องโพลหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะ
เออไม่ไม่ไม่ได้ปรึกษาเรื่องโฟค่ะเพราะว่า เรื่องส่วนตัวเนาะเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ปรึกษาเราเพราะว่าเห็นเห็นเห็นแต่แต่ว่าเราก็รู้แค่ว่าเขาแบบมีปัญหากันมาแบบหลายเดือนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ปรึกษาอะไรก็ไม่มีนะคะ
ครับข่าวมันออกไปว่าเราเป็นต้นเหตุเลยเป็นมือที่สามเลยเออ
เออแย่เลยสิงั้นนะก็ไม่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะอืม
มีโอกาสได้เคลียร์กับโฟอะไร
โอ้ยไม่มีค่ะไม่มีอืม
ครับจริงๆเรารู้เรารู้จักฝั่งโฟไหมครับมินครับ
เออไม่รู้จักค่ะแต่คือรู้ว่าเออโฟอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้รู้จักสนิทขนาดนั้น
ครับ อ่า
กลัวไหมคะว่าจะโยงให้เกาลงเกาเหลากับโฟอะไรอย่าง
จริงๆก็น่าจะมีแล้วนะ
เออ
<laughs> เออก็ไม่ไม่กลัวพี่ก็วันหนึ่งถ้ามันไม่ใช่เดี๋ยวก็ก็ก็เห็นกันเองว่าไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ จริงๆพอข่าวออกไปเราได้คุยกับพินไหมครับว่าเอ้ยเราตกเป็นมือที่สามของคู่เขา
ไม่ได้คุยจริงจังขนาดนั้นนะนะคะแต่ก็ก็คือถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ได้ไม่ไม่ได้เจาะจงคุยกันขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็คือเข้าใจกันก็คือเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยพี่ก็โอเคเพราะว่าระหว่างมิ้นกับพีทก็คือแบบเป็นเพื่อนที่ดีอะไรเงี้ยค่ะอืม
ครับ อืม ครับ ครับ อย่างตอนนี้พิชโสดแล้วจะมีโอกาสไหมครับสำหรับเรากับพิชเอง
โอ้โหคนละทางเลยค่ะ <laughs> เออเป็นเพื่อนกันค่ะพี่เขาเป็นคนตลกแหละเออเป็นคนอยู่ด้วยแล้วอยู่ด้วยแล้วสนุกเวลาคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมอัธยาศัยดีสาวๆเยอะ
ครับ
ถ้ามีถ้ามีคนเชียร์เราจะลุ้นขึ้นอะไรอย่างงี้ไหมครับ
โอ้พี่ไม่ไม่ยากค่ะ
แสดงว่ายังไงก็เป็นไปไม่ได้เพื่อนเท่านั้นเนาะ
ค่ะเป็นเพื่อนกันค่ะ
อ่าโคซัสอ่ะอีกคนนึงเขาบอกว่าเป็นทหารเลยคนนี้เราไปเจอกันที่งานปาร์ตี้ไฮโซอันหนึ่งแล้วก็เหมือนกับก็คุยกันกับนายทหารคนนึงอะไรอย่างเงี้ย เออเห็นข่าวยัง
อันนี้ไม่รู้เลยค่ะ
อืม
ถึงขั้นซื้อกระเป๋าให้ด้วย
ในในช่วงนี้มี
เออซื้อกระเป๋า
เออ
ซื้อกระเป๋าว่ากินข้าวด้วยกันแล้ว
เออ ซื้อ Hermès อะไรให้กันด้วย
ได้กระเป๋ามาไปละลาย
โอ้ยหนูไม่รู้จักนายทหารค่ะจริงๆอืม
ครับ
อ่าล่าสุดเจ้าตัวตัวเองได้โพสต์ภาพกระเป๋า Hermès อะไรเงี้ยลงอินสตาแกรมไหม
โอ้หนูไม่ได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมแน่นอนค่ะอืม
ครับ จริงๆช่วงนี้มีสนิทกับทหารคนไหนอะไรยังไงไหม
ทหารไม่มีค่ะคนในเครื่องแบบไม่มีค่ะอืม
อ๋อครับแสดงว่างงเหมือนกันนะเนี่ยดูท่าทาง
งงค่ะงงงงก็จริงๆ
เออ
นายทหารไหนวะ
เออ
มี
ไม่รู้
เขาเขามีข่าวตอนนี้เป็นประมาณว่าเอยมินเนี่ยไป รับจ้างเที่ยวไปเที่ยวกับทหารคนหนึ่งสามสี่วันได้กระเป๋ามาโหแพงมากเลย
รับจ้างเที่ยวเหรอคะ
อืมเหมือนไปเที่ยว
เราจะเที่ยวแบบกินข้าวกับทหาร
ไม่อ่ะไม่
ไปกินข้าวอะไรอย่างงี้
โอ้ไม่มีค่ะ
อ่ะเราคิดยังไงกับตัวเองประเด็นนี้ที่ตกไปว่าเอ้ยเหมือนแบบเป็นดาราที่แบบเอ้ยรับจ็อบเสริม
คือจริงๆ อันนี้เพิ่งได้ยินตอนเนี้ยก็เลยงงว่าเฮ้ยมันมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้ามันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่แค่นั้นเองอืม
จริงๆช่วงนี้ได้มีซื้อกระเป๋าใหม่ไหมครับจนคนอาจจะมองไปจับประเด็นนั้นไปได้สี่แสนเลยอะแอร์เมส
แค่ หุยไม่ค่ะ
เออไม่ได้ซื้อเลยใช่ไหม
นี่ไม่ได้ซื้อแบบแพงอะไรขนาดนั้น
ครับ
แต่ถ้าซื้อก็คือซื้อปกติที่แบบเราสามารถซื้อได้แค่นั้นเอง
อืม
มันข่าวนี้ออกมาแรงอยู่เหมือนกันเราเป็นยังไง
เออกับทหารเลยนะ
ข่าวนี้เพิ่งได้ยินตอนเนี้ยแหละเดี๋ยวก็เลยเฮ้ย
ครับ
แล้วยิ่งเป็นนายทหารเหรอคะ
อ่าฮะครับ
คนในเครื่องแบบไม่ได้คุยค่ะ
เออเออ
ไม่ใช่สเปคเลยค่ะคนในเครื่องแบบค่อนข้างที่จะห่างไกลนะคะ
จริงๆ จริงๆที่ผ่านมาเคยมีคนแนวแนวนี้มาจีบบ้างไหมครับในเครื่องแบบ
ถ้ามีมาจีบแต่เราแต่เราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอย่างนี้มากกว่าแต่ว่า
เออ
ถ้าเกิดคนเราคุยกันในระดับหนึ่งก็ต้องรู้สิว่าเขาแบบอาชีพอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าใน
เออ
ทหารตำรวจไม่มีค่ะ
เออ
มันข่าวนี้ออกมาแรงเราจะไปสืบหาต้นตออะไรไหม
อ่าโอเค
มันยากอะพี่ที่เราจะไปสืบหาก็ต้องสืบมาแล้วแล้วไงอะ
เออ
เออก็ไม่ต้องทำอะไรดีกว่าค่ะ
แต่ สรุปแล้วที่ผ่านมาพวกกระปุกกระเป๋าเราซื้อเองไม่จำเป็นต้องมีใครซื้อให้ใช่ไหม
ซื้อเองแล้วกระเป๋ามินก็ไม่ได้ใช้ของแพงแล้วไม่ได้เปลี่ยนบ่อยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างทหารนี่มีแอบมีชวนเราไปเที่ยวจริงๆบ้างไหมคะ
หนูไม่รู้จักทหารค่ะจริงๆคนที่มาจีบตอนนี้นะคะ
ได้โอเคนะ
เอ้ยยังมีคนชวนเราไปแบบไปเป็นเพื่อนเที่ยวอะไรแบบนี้มีบ้างไหมอ่ะ
เป็นเพื่อนเที่ยวเหรอคะ
อืม
เออ
อ้าว ข้าวกินข้าวมื้อละ
โอ้ยไม่มีอะค่ะพี่เออ
มือสองมือ
เรียกว่ายืนด้วยลำแข้งเรา
ค่ะ
<laughs> ได้ได้โอเคนะ
โอเคค่ะ
โอเคครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมิ้นค่ะ
มีใครเดี่ยวไหมครับ